เรื่องของขบวนการค้างาช้างเถื่อนยังคงมีให้เห็นอยู่อย่างต่อเนื่องทีเดียวนะครับแล้วก็ส่งผลกระทบต่อช้างจำนวนไม่น้อยด้วยล่าสุดมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่มูลนิธิช้างหัสดินอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับเมื่อมีคนร้ายบุกเข้าไปภายในมูลนิธิแห่งนี้และไปลักลอบตัดงาช้างซึ่งเป็นช้างอายุมากรวมทั้งตัดขนหางช้างเพื่อนำไปขายต่อในตลาดมืดด้วยนะครับก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่าตลาดที่ต้องการงาช้างยังคงมีอยู่และไทยเองก็ยังคงมีปัญหาในเรื่องทำนองนี้อยู่มาโดยตลอดครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นแบบไหนอย่างไรทีมงานคลี่ปมปริศนาข่าวนะครับโดยคุณวรานนท์ปัจจัยโค ลงพื้นที่ไปตรวจสอบครับ
จากเหตุการณ์ที่กลุ่มคนร้ายลักลอบเข้าไปตัดงาช้างพลายบุญมีภายในมูลนิธิหัสดีนอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาทีมคลี่ปมปริศนาข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นพบว่าเบาะแสและข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ตำรวจมีข้อบ่งชี้ว่าขบวนการค้างาช้างเถื่อนอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ดังกล่าว
บางบางเชือกเนี่ยจะร้องคือเขาไม่ได้ตัดไปโดนเนื้อมันที่หางนะฮะคือเขาตัดแค่ขนหางมัน ถ้าเกิดคนที่ ไม่ใช่ ไม่ใช่คนที่เลี้ยงช้าง ค่อนข้างที่จะเข้าไปยาก อาจจะ มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องช้างพอสมควร งานนี้ตอนนี้ก็ตกโลประมาณสี่หมื่นกว่าห้าหมื่นได้ประมาณ ที่ที่ที่ ตามที่เคยได้ยินว่าเขาซื้อขายกันนะฮะแต่ผมเองก็ไม่มีความรู้อะฮะเพราะไม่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 เคยได้ไปซื้อเขา
การสืบสวนคิดว่าน่าจะมี คนที่ คนร้ายน่ามีพฤติกรรมที่แบบ รู้เรื่องเกี่ยวกับช้างรู้เรื่องเกี่ยวกับช้างดีเพราะในการเข้าไปหาช้างอ่ะ จากการสอบสวนก็ได้ความว่าช้างเนี่ยตัวเนี้ย เป็น โดยธรรมชาติของช้างอ่ะก็เห็นเขาบอกว่าบอกว่าช้างก็บอกว่า ถ้าช้างมีสัญชาตญาณเร็วเป็นช้างช้างว่านอนประมาณสามชั่วโมงอะไรแบบนี้ นอนน้อยแล้วถ้ามีคนแปลกหน้าเข้ามาเนี่ย ก็จะตื่น แล้วก็ แต่ว่าถ้า คนที่เคยเป็นควานช้าง หรือคนเคยเลี้ยงช้างก่อนอย่างนี้ เห็นว่าธรรมชาติก็จะ มีกลิ่นสาบช้างติดตัวอยู่ช้างจะไม่ค่อยตื่น แล้วก็การการเข้าไปหาช้าง ต้องมีวิธีเข้าไป เห็นว่าถ้าเข้าไป เข้าไปผิดวิธีแบบนี้ช้างก็จับงวงฟาดงวงอะไรได้ต้องเข้าไปถูกวิธีรู้วิธีเข้าหาช้าง ก็คิดว่าน่า เกี่ยวข้องอยู่แล้วพวกนี้เพราะว่าคนธรรมดา ถ้าไม่มีใบสั่งพวกนี้คงไม่ ไม่มีใครกล้าไป ตัดไว้เก็บไว้คนธรรมดาพวกนี้ส่วนมากมีใบสั่งเตรียมในเครือข่ายอยู่แล้ว
และนี่คือสภาพของพลายบุญมีนะครับหลังจากที่โดนตัดงาไปเมื่อคืนวันที่ สาม พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งข้อมูลจากควานช้างทำให้เราได้ทราบว่าถ้าหากงาคู่นี้ได้ออกไปสู่ตลาดมืดนะครับจะมีมูลค่ามากกว่า ห้าแสน บาทเลยทีเดียวครับ แม้เหตุการณ์ลักลอบตัดงาช้างที่เกิดขึ้นกับมูลนิธิหัสดินเป็นแค่คดีลักทรัพย์แต่ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าปัจจุบันตลาดค้างาช้างเถื่อนยังคงมีความต้องการงาช้างจากการตรวจสอบข้อมูลพบว่าประเทศไทยเป็นแหล่งลักลอบค้างาช้างที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนเป็นอันดับสองของโลกรองจากประเทศจีนแม้กฎหมายจะห้ามนำงาช้างเข้าประเทศไทยและห้ามขายงาช้างป่าในประเทศไทยแต่ยังมีการอนุญาตให้ขายงาช้างบ้านหรือช้างเลี้ยงได้อย่างถูกต้องซึ่งช้างบ้านหรือช้างเลี้ยงจัดเป็นสัตว์พาหนะอยู่ภายใต้การควบคุมของพระราชบัญญัติสัตว์พาหนะพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ซึ่งผู้ครอบครองสามารถตัดงาช้างซื้อขายได้ซึ่งต้องมีตั๋วรูปพรรณหรือเอกสารตำหนิรูปพรรณสัตว์พาหนะด้วยเหตุนี้ทำให้กลุ่มขบวนการค้างาช้างจึงนิยมใช้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางฟอกงาช้างผ่านร้านค้าโดยวิธีสวมตั๋วรูปพรรณ
งาช้างในเมืองไทยเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างช้างที่มีถูกต้องและแบบไม่ถูกต้องนะครับช้างที่มีตั๋วรูปพรรณก็คือตามพรบ สัตว์พาหนะนะครับที่ ที่สามารถชาวบ้านมีได้นะการตัดงาช้างก็ก็สามารถทำได้ กับช้างที่ทำไม่ได้คือช้างที่อยู่ในป่านะครับซึ่งไม่ไม่ได้เข้าตามพรบสัตว์พาหนะก็มีการดำเนินคดีนะครับในการครอบในการสวมตั๋วรูปพรรณครับก็มีส่วนนะก็มีส่วนที่จะนำเอาเอาเอางาช้างพวกนี้มาเพราะว่าเราเพราะประเทศไทยมีช้างที่ที่ถูกต้องตามกฎหมาย เป็นช้างที่สามารถที่เลี้ยงได้มันมันก็มันก็มีแบ่งแบ่งแบ่งเป็นสองอย่างนะครับในในเรื่องของขบวนการที่มามาจากต่างประเทศเราก็ก็อีกกลุ่มหนึ่ง ในขบวนขบวนการของช้างไทยที่ว่านำมาสวมตั๋วรูปพรรณเนี่ยเราก็อีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งส่วนนี้ในของส่วนในประเทศเนี่ยเราก็ได้มีการดำเนินคดีไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับได้มีการสอบสวน ดำเนินคดีไปส่วนหนึ่งนะครับ
และในส่วนของต่างประเทศ
ต่างประเทศเราก็มีการขยายผล เมื่อมีการจับกลุ่มกันเราก็จะมาดูเส้นทางการการนั่นแล้วก็จะมีการเฝ้าระวังถ้าเป็นงาช้างที่มันมามีที่ไปที่ถูกกฎหมายก็สามารถค้าขายได้ร้านที่จะขายของพวกนี้ก็ต้องมีการขึ้นกับทะเบียนกระทรวงพาณิชย์ ใช่ไหมมีการขึ้นกับทะเบียนกับกระทรวงพาณิชย์แล้วก็ ช้างพวกนี้ถ้าสามารถจริงๆแล้วก็ตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ได้ว่ามาจาก ของเราหรือมาจากทางฝั่งแอฟริกา
ตรวจสอบจากจากงา
ดี เอ็น เอ อ่า งา ดี เอ็น เอ จากงา ก็ซึ่งใช้ต้องใช้ การตรวจสอบของ ของกรมอุทยาน สามถึงสี่ ประเทศนะฮะ
กว่ากว่าจะเข้ามาที่
กว่าจะมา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 ผ่านประเทศเรา
โดยมูลค่าช้างในตลาดมืด ซื้อขายหนึ่งเชือกราคาจะอยู่ระหว่าง สามแสน ถึง หนึ่งล้านบาท ขึ้นอยู่กับอายุและสภาพของช้าง ส่วนงาช้างมีราคากิโลกรัมละ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท หากเป็นงาคู่ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านบาทขึ้นไป ซึ่งงาช้างในตลาดมืดกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นงาช้างแอฟริกา ส่วนสาเหตุที่ประเทศไทยกลายเป็นทางผ่านสำคัญในการลักลอบค้างาช้างระดับโลก เป็นเพราะกฎหมายประเทศจีน ตลาดผู้ซื้อรายใหญ่เข้มเรื่องนี้มาก จึงไม่อาจเดินทางด้วยเที่ยวบินจากแอฟริกาไปยังจีนได้โดยตรง แต่เลือกมาลงยังประเทศไทย เนื่องจากเป็นศูนย์กลางคมนาคมในภูมิภาค และค่อยลักลอบนำเข้าตามชายแดนประเทศปลายทางอีกทีหนึ่ง ซึ่งส่วนมากแล้วจะสิ้นสุดลงที่ประเทศเวียดนามและจีน การค้าซากสัตว์ป่าถึงจะมีการปราบปรามและจับกุมอย่างหนัก แต่ขบวนการเหล่านี้ยังกล้าที่จะลงทุน เพราะถือว่ามีความคุ้มค่า เนื่องจากซากสัตว์ป่าและผลิตภัณฑ์ที่ทำจากสัตว์ป่ายังมีมูลค่าสูง และบทลงโทษทางกฎหมายของประเทศไทย ที่ไม่รุนแรงเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆ ทีมคลี่ปมปริศนาข่าวพยายามตรวจสอบข้อมูลเบื้องลึกของขบวนการลักลอบค้างาช้างในประเทศไทย ซึ่งจากการเปิดเผยของแหล่งข่าววงใน พบว่ามีกลุ่มผู้มีอิทธิพลและเจ้าหน้าที่รัฐบางส่วน รู้เห็นกับขบวนการเหล่านี้ ซึ่งมีปางช้างทำหน้าที่เปรียบเสมือนแหล่งฟอกงาช้าง
ขบวนการนี้ยัง ยังมีอยู่
ครับ
อย่างอย่างแข็งแรง อย่างแข็งแรงอย่างแข็งแรงเลยนะ
อย่างแข็งแรงนี้ในความหมายคือ
คือเขาได้แทรกซึมไปใน เขาได้แทรกซึมเข้าไปในกระบวนการตรวจสอบแล้วก็การบังคับใช้กฎหมายหมด
มี
เขาพูดง่ายๆจะจะจับเขาจะจับเขาเนี่ยไม่ง่ายหรือจับแล้วก็ไม่ได้ดำเนินคดีได้ง่าย อ่า
ก็คือ มีถ้าพูดง่ายๆตามภาษาชาวบ้านก็คือมีเส้นสายอยู่อยู่ด้านใน
โอ้โคตรใหญ่เลยล่ะโคตรใหญ่เลยล่ะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่เป้งๆเลยล่ะ เอาง่ายๆว่าในพลอยู่ข้างหลังทั้งนั้นแหละพวกนี้
เป็นทั้งตำรวจแล้วก็ทหาร
เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ดีกว่าเพราะว่าพวกนี้ก็ชอบ ชอบเล่นวัตถุมงคลชอบเล่นวัตถุโบราณชอบเล่น ของหายากเขาเอาจริงเอาจังกันมานานแล้วแต่มันเอาจริงเอาจังไม่ทุกคน
ครับ
คนหนึ่งเอาจริงเอาจังคนหนึ่งช่วยเหลือ ผู้ประกอบการ มันก็เป็นปัญหาแบบ ปัญหาขอทานในเมืองไทยปรากฏข้อเท็จจริงว่าอ้าว เฮ้ยมันไม่ใช่นี่หว่า ที่มึงบอกว่างาช้างส่วนใหญ่ที่ค้าในผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็น งาช้างที่ได้มาโดยถูกต้องมันไม่ใช่ดิมันเป็นการลักลอบมาจากแอฟริกานี่สุดท้ายก็จบด้วยการ เพิกเฉย ขอไปที ไม่จริงจัง หน่วยงานที่รับผิดชอบขาด องค์ความรู้ขาดผู้เชี่ยวชาญ ผู้ที่มีความรู้ความสามารถ ก็ถูกอิทธิพล ขจัดออกไป นี่จะเป็นด้านกฎหมายด้านสืบสวนปราบปราม ก็ถูกขจัดออกไป ผู้ที่มีหน้าที่หลักๆของ ศุลกากร อุทยาน ตำรวจ ก็อยู่ในอำนาจแต่ ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเงี้ย ไม่ได้รู้ว่าขบวนการเขาไปถึงไหน งาช้างที่ที่เป็นปัญหา ที่ที่มีการลักลอบเนี่ย มันมาจากป่ามันไม่ใช่ มันมาจาก ปางช้าง ที่ไหนมีปางช้างที่นั่นก็เป็นเส้นทางการลักลอบ นั่นแหละ น้องเข้าไปกดดูเลยว่าปางช้างอยู่ตรงไหนบ้าง นั่นแหละเส้นทางการลักลอบ มันอาจจะไม่ได้ตัดงาช้างออกจากปางช้าง แต่มันจะสวม หลักฐานเอกสาร จากปางช้าง เสมือนหนึ่งว่า งาช้างนั้นมาจาก ช้างที่อยู่ในปางแล้วล้ม ข้อเท็จจริงไม่ใช่มันมาตามช่องทางศุลกากร งาช้างที่อยู่ในตลาด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นงาช้างแอฟริกา ไม่ใช่งาช้างไทยไม่ใช่งาช้างเอเชีย มันเป็นงาช้างแอฟริกาที่เอามาสวม
ประเทศไทยเป็นภาคีสมาชิกอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์หรือไซเตสในลำดับที่ แปดสิบ ซึ่งช้างทุกชนิดถูกจัดอยู่ในบัญชีที่หนึ่งที่ไม่อนุญาตให้มีการค้าระหว่างประเทศและไม่อนุญาตให้มีการนำเข้าหรือส่งออกงาช้างอวัยวะชิ้นส่วนของช้างและผลิตภัณฑ์แม้ว่าจะเป็นงาที่ได้จากช้างบ้านหรือช้างเลี้ยงก็ตาม โดยปัจจุบันกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องการฆ่าช้างป่าโดยตรงส่วนการบริหารช้างบ้านหรือช้างเลี้ยงกลับเป็นหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยการลักลอบนำเข้าส่งออกงาช้างอยู่ภายใต้การดูแลของกรมศุลกากรหากช้างถูกฆ่าเอางาไปแล้วงาคู่นั้นจะอยู่ในความรับผิดชอบของกรมวิชาการเกษตรทั้งนี้ยังไม่นับรวมองค์กรบังคับใช้กฎหมายซึ่งจะเห็นได้ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับช้างของประเทศไทยมีความซับซ้อนและไม่มีเอกภาพขณะเดียวกันได้มีข้อเสนอจากหลายหน่วยงานทั้งในและต่างประเทศได้พยายามผลักดันให้ไทยปรับแก้กฎหมายเพิ่มบทลงโทษและยกเลิกช้างจากการเป็นสัตว์พาหนะเนื่องจากปัจจุบันช้างไม่ได้ถูกใช้เป็นสัตว์พาหนะและแม้ว่ารัฐบาลไทยโดยหน่วยงานที่รับผิดชอบจะได้จัดทำร่างกฎหมายแล้วแต่มีความจำเป็นที่กระบวนการและขั้นตอนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเดินหน้าต่อไปอย่างรวดเร็วกว่าที่เป็นอยู่ สุดท้ายแล้วกลุ่มขบวนการค้างาช้างเถื่อนในประเทศไทยก็จะยังคงมีอยู่ต่อไปตราบเท่าที่บทลงโทษที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ไม่ได้ทำให้กลุ่มเหล่านี้เกิดความยำเกรงต่อกฎหมาย
น่าตกใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเมื่อมีข้อมูลระบุว่าประเทศไทยนั้นเป็นศูนย์กลางในการค้างาช้างที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียและใหญ่เป็นอันดับสองของโลกทั้งที่ไทยเราถือว่าช้างเป็นสัตว์ใหญ่คู่บ้านคู่เมืองมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับ ดังนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องหาแนวทางในการป้องกันปัญหานี้อย่างจริงจังเสียทีเพื่อไม่ให้เรื่องราวทำนองนี้ยังคงมีอยู่อย่างไม่รู้จบครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรายการคลี่ปมปริศนาข่าวคลายทุกปมที่คุณอยากรู้ประจำสัปดาห์นี้นะครับหากคุณผู้ชมมีข้อมูลเบาะแสใดๆที่ต้องการติดต่อกับทางทีมงานนะครับสามารถที่จะติดต่อได้ที่หน้าแฟนเพจของรายการได้โดยค้นหาคำว่าคลี่ปมปริศนาข่าวที่หน้า Facebook ของท่านนะครับก็จะพบกับแฟนเพจของรายการครับ กลับมาพบกับคลี่ปมปริศนาข่าวได้ใหม่ทุกวันอังคารเวลาสี่ทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มครึ่งทาง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก แห่งนี้นะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับผมบรรจงชีวมงคลการและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ